Z T V.
ช่วงนี้น้องเอิร์ธวริศเขาก็มียนตรกรรมดีๆ มาแนะนำเหมือนเช่นเคย จะเป็นรุ่นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับรถที่โอ้โหมีกระแสฮือฮามากเลยครับตั้งแต่เปิดตัวมาครับกับเจ้าคันนี้ครับ The All New Honda เอช อาร์ วี ครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะครับ Honda เอช อาร์ วี เนี่ยโอ้โหดูทันสมัยมากๆเลยครับแล้วก็พวกเส้นสายอะไรต่างๆเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วก็เรียบสุดๆในเวลาเดียวกันไฟหน้า แอล อี ดี ครับกระชับเข้ากับรถมากเลยโอ้โหสวยมากๆเลยครับ ล้อของ Honda เอช อาร์ วี นะครับเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับซึ่งเป็นยางขนาด สอง สอง ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับดีไซน์สวยเหมือนกันครับพร้อมกับโลโก้ Honda ตรงกลางและด้านในก็เป็นเบรกดิสขนาดใหญ่ใช้ได้เลยครับ ดีไซน์ด้านข้างเนี่ยครับดูเรียบมากๆครับผมว่าทำให้รถเนี่ยดู smart มากๆเลยนะแล้วก็หูกระจกด้านข้างนะครับมาพร้อมกับระบบกล้องของ Honda เนี่ยที่เวลาเปิดไฟเลี้ยวด้านข้างก็จะมองให้เห็นพวก blind spot ด้านข้างนะครับแล้วก็ประตูบานหลังเนี่ยผมไม่เข้าใจดีไซน์นี้เลย <laughs> ทำไมมันต้องทำเป็นไอประตูเปิดข้างบนอย่างนี้ไม่ทำเป็นมือจับปกติแต่ว่าถ้าถามว่าเท่ไหมก็เท่อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าดีไซน์มันรวมเข้ามาอยู่ด้านหลังนี่หมดเลยแล้วก็เป็นมือจับเปิดง่ายๆแต่มันอาจจะแปลกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ครับ ดีไซน์ด้านท้ายของ เอช อาร์ วี เนี่ยครับผมต้องบอกเลยว่ามีความ smart มากๆเลยครับด้วยความเนี่ยที่เขาใช้ light bar นะครับยาวทั้งหมดด้านหลังนี่เลยให้ความที่แบบว่ารถเนี่ยรู้สึกเข้ากับสมัยนี้มากนะเดี๋ยวนี้รถยุโรปทุกคันเนี่ยต้องมี light bar ด้านหลังนะครับเท่มากๆเลยครับ นี่นะครับเปิดขึ้นมา ด้านหลังเนี่ยนะครับมีขนาดเก็บของอยู่ที่สามร้อยยี่สิบลิตรนะครับเดี๋ยวเราพับเบาะลงมานิดนึงเนาะ แต่พอเวลาพับลงไปได้เนี่ยโอ้โหที่เก็บของมันมหาศาลมากๆเลยครับผมเข้าไปนอนได้เลยเนี่ย นี่นะครับที่เก็บของเนี่ยกว้างขวางมากครับในคันนี้ผมนี่นอนสบายๆนะครับสำหรับรถ เอช อาร์ วี คันนี้ครับ ขึ้นมาด้านในของ Honda เอช อาร์ วี นะครับอย่างแรกที่รู้สึกได้เลยก็คือมีความกว้างขวางเยอะมากเลยแล้วครับนั่งแบบว่าสบายมากแล้วเบาะก็นั่งกระชับนะครับแล้วก็ดีไซน์ภายในเนี่ยครับดูแบบว่าเรียบง่ายนะครับทันสมัยด้วยนะครับด้วยความที่เขาใช้จอขนาดใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ด้านหน้าของผมเนี่ยเป็นกึ่ง digital cockpit ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเข็ม speed ปกติแต่ว่าด้านซ้ายจะเป็นดิจิตอลหมดแล้วครับพวก infotainment อะไรต่างๆตรงกลางเลยนะครับใช้งานได้ง่ายดายมากครับก็ปุ่มพวก shortcut button อยู่ด้านขวาแล้วก็มีพวก Bluetooth Audio มาให้ปกตินะครับแล้วก็มี Apple CarPlay กับ Android Auto มาใช้ได้ง่ายมากครับก็แค่เสียบเข้าไปต่อกับ ยู เอส บี ของเราเข้าโทรศัพท์ก็ใช้ได้เลย รวมไปถึงด้านบนนะครับยังมี moonroof ให้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดมานะครับโอ้โหจะเพิ่มแสงเข้ามาด้านในนะครับ ใต้ฝากระโปรงของ Honda เอช อาร์ วี นะครับ เครื่องยนต์นี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ มีมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ สอง ตัวนะครับ และถ้าคุณคิดว่าขับ สี่ ล้อไม่ใช่ครับ คันนี้ขับล้อหน้าอย่างเดียว ทั้งมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยขับเคลื่อนล้อหน้าหมดเลยนะครับ แรงบิด System Output ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าครับ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรครับ ต่อไปที่เกียร์ อี ซี วี ที ครับ และคันนี้ก็สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าถ้าขับแบบว่า Economic ขับในเมืองอะไรอย่างนี้ คันนี้นี่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่า Honda เอช อาร์ วี คันนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆครับสำหรับใน segment crossover แบบนี้นะครับ ดีไซน์ภายนอกเนี่ยสวยมากๆครับ เทคโนโลยีภายในเนี่ยจัดเต็มมากเลย ทันสมัยสุดๆไปเลยครับ ใครนะครับที่สนใจ The All New Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ หรือว่า Honda รุ่นใดๆสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Honda ทั่วประเทศเลยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับ คราวหน้าเป็นรถอะไรสามารถติดตามรายการเราได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ